ณวันที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ ดารินก็ 4 เดือนแล้วครับผม แต่ผมจะพาไปดู EP ของ First Day in the World ของดารินนะครับ ซึ่งเราได้ทำไปแล้วใน EP 0 และ EP 1 ซึ่ง EP 0 พูดถึงเรื่องราวก่อนวันคลอดนะครับ และ EP 1 เป็นความรู้สึกของผมณวันคลอดก่อนที่จะเจอลูก อันนี้ครับ EP 2 ไปดูกันว่าวันที่ผมเจอลูกมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไป Let's go in อดีต นี่ของของเรานะฮะ เต็มเลย ไปเอาพวกแบบที่ล้างขวดนมมานะครับผม มีหมอนข้างด้วย มีคนเฝ้าติดหมอนข้าง ผมเองเนี่ยไม่มีหมอนข้างอยู่ไม่ได้ คาร์ซีทเตรียมไว้ มันก็ขวดนมไม่รู้ต้องใช้หรือเปล่านะ แต่เตรียมมาไว้ก่อน ล้างแล้ว แล้วก็อะไรอีกอะมีทะเบียนบ้านด้วย นี่ ที่ล้างขวดนม เตรียมไว้ก่อน ทะเบียนบ้านเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง อันนี้เสื้อผ้าผมเอง นี่นะครับ ไปหาลูกกันนะครับผม ดาริน EP 2 นะครับผม วันคลอดป้าลุย ตอนนี้ของแบบเยอะมากอะทุกคน ดูดิ แล้วมีของส้มไปก่อนหน้านี้แล้วแบบกระเป๋าเบ้กๆอะใหญ่ๆ2 ชิ้น ไม่รู้เตรียมอะไรนะ เยอะไปหมด ป้าเข้ามาในประตูแล้ว ประตูแตงโมที่แตงโมนะ ประตูนี้นี่ แล้วลิฟต์ขึ้นครั้งเดียวไม่ถึงนะเพื่อนๆ ต้องกดไป 16 ก่อน แล้วก็ไปต่อที่ชั้น 23 โอ้ย กดลงไปเผลอกดลง เบลอ อันนี้ต้องต่อลิฟต์2 ครั้งนะ 16 แล้วมา 23 อยู่ชั้น 23 ห้อง 107 นะครับผม ดูสภาพครับ <laughs> ดีใจที่ลูกแข็งแรงนะ ยังไม่เห็นหน้าลูกตัวเองเลย ชั้น 7 แล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวดูดิ ลูกเราจะลืมตามองพ่อมันไหม หัวยุ่งมากเลย อยากอาบน้ำมากตอนนี้ ไปตัดเล็บมาด้วย นี่กลัวแบบ ลูกจะได้อนามัยนิดหนึ่งนะฮะ โอ้ย ไม่โฟกัสไปไปไปมาแล้วครับ ห้องสูติกรรมพิเศษ ขอบคุณครับ ถึงห้องแล้ว โอ้โห เต็มเลย โอ้โห ลูกยากกดถ่ายก่อน ครับผม โอ้ย เป็นไงบ้าง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อีกคนจะไปอีกคน
ยาย
อีกคนจะไปอีกคนจะเกิดสวนกันพอดีก็เลยจับมือกันมาอีกไม่ใหญ่แกก็บอกกูไม่อยู่กูไม่ไหวแล้วแกก็ล่ำลาเมื่อเช้านะ
แม่ยาย
ผมไม่กล้าพูดนะผมก็เจอ
อีปูนี่ร้องไห้ผมบอกกู
ตอนแรกอะ
อยู่ไม่ได้แล้วกูคิดถึง
ปวดหัวเลย
น้องดาริน
พ่อคิดถึงแม่กูกูจะไปแล้ว
ของวางก่อนเดี๋ยวหล่น
มันแกก็ อาการออกจริง
เขากำลังแบบ
ของวางก่อน โอ้โห วางตรงไหน
มันขึ้นจัดอ่ะแกก็ไม่ยอมไปผมก็บอกต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ
เป็นไงบ้างแม่
แย่แย่
แย่เลย
จะไปกลับบ้านเก่าไม่ได้
ทวดเป็นลม ทวดเป็นลม
ไป อีกสัก10 ปี
โอเคหนูวางไว้ก่อน ลูกหลับ ตื่นบ้างยังแม่
โอ้ยร้องหลายรอบแล้ว
ร้องหลายรอบหรอเสียงดีไหม
อะไรฮะ
เสียงดีไหม
โอ้ยหายใจอ่อนแรงอ่อนแรงแล้วแบ๊
ลองสู้หนูได้ไหม
หัว1,000,000%
ลองสู้หนูได้ปะ
โอ้ยหนูมากกว่า
มากกว่า
มากกว่า อันนี้ก็ร้องไม่เท่าไหร่
โอเค เดี๋ยวน้องหลับอยู่นะครับผม เก็บของก่อน
ทุกวันเลย
ไม่ทันได้ปวดตาลินมันจะไม่หายใจ
ตื่นเต้นคนกำลังจะเกิดคนกำลังจะดับ
เป็นไงอ่ะ
เสีย
แม่ก็จะเข้า
มีสองเหตุการณ์มีทวดเป็นลมด้วย
สองเหตุการณ์
ไหนคุณแม่อยู่ไหน
ปิด
ส้ม
ปิดแฟลชมา
ไป
ใช้แฟลชเนี่ย
รู้แล้วแต่มาไม่ได้มีคนขับพี่ หนูลำบากนะเรื่องคนขับ
หนูทำกับข้าวรสจืดแล้วแต่แกกระแทกน้ำปลาใส่ด้วย
แม่ไปติดเค็ม
ก็ถ่ายรูปกับลูก นี่ก็ถ่ายกับญาติญาติๆด้วย ดีไหมถ่ายรูปหมู่ไหมแม่
หมู่ที่หมู่เดี๋ยวแป๊บให้คุยกันแป๊บ
มันตายเห็นปะคอยดูด้วย
อยากเอามาปิดหน้าสิคะ
แล้วก็หายใจไม่คล่อง
จ้องจะปิดหน้า
ละเอียดยิบเลยเต็มที่
ทำไมไม่ให้นอนคว่ำหรือยังไม่ให้นอน ตูนโทรหา
ยังเพราะว่า
107ใช่ไหมห้อง
สะดือยังไม่หลุด เดี๋ยวรอสะดือหลุดก่อน
โอ้โหเราต้องคอยเอาผ้าลงอย่างนี้
ที่มีดอกจัน
ฮัลโหล
ติดกับทุกตัวเลย
ต้องห่อใหม่ใช่ไหมไม่งั้นดูทั้งคืน
ชั้นที่23ห้อง107เดินตรงมาเลยก็เจอ
เขาหลับอยู่ก็ไม่ต้องไอ้นี่เพราะนั่นนะเดี๋ยว
เหมือนกันไหมเหมือนกัน
23ห้องชั้นที่23ห้อง107
กินมันเบอร์รี่ไง
ยืน
คุณแม่กินมันเบอร์รี่
แม่อยู่ข้างบนนี่แหละ
ไปแล้วครับ อะไรนะยายยายครับ
มันมี
เดี๋ยวแบงค์เอาตังค์ให้พี่เอซื้อซื้อข้าวให้น้อง
ฮะ หนูซื้อข้าวหมกไก่ไว้ให้แล้วครับ
เพราะว่าเผื่อ
มาแล้วสวัสดีครับไปแม่ยายสวัสดีครับ ไปแล้ว หลับแล้วหลับแล้ว
ไม่ต้องหนูต้องดูแลตรงนี้แล้วแหละ
ถ้าลองต้องอุ้มอย่างนี้
กันเอง
ตูน
ซื้อไปเซตอ่ะเหรอ
เอาจมูก
คือจะซื้อไปเลยเหรอ
แม่ก็ไม่เห็น
แล้วก็ว่าจะซื้อไปเลย
รับขวัญหลานนะเอลุงเอ
รถดีกว่า
ไป
โอ้แสดงว่าอยากอยู่อย่างนี้
พี่เอไปยังไงนะ ไปแล้ว พี่เอมาขับมาคนเดียวเหรอ
ครับ เบิ่งมาเลย
อ่า มา
แล้วเอาตังค์ฝากพี่เอไว้เผื่อน้องอยากกินอะไรขนม
หืม อ๋อ
ในกระเป๋าแม่สัก 50 บาท
ครับ โอเค
เข้าเตา
เผื่อ น่าจะหิว
ไม่ร้องแล้ว
ดิ้นเก่ง ห่อไว่ายังไงก็ไม่อยู่ <laughs> สุดยอดอ่ะ
เล่นวิ่งเหรอ
ห่อยังไงก็หลุดอ่ะ เนี่ยหิวเชื่อไหมอ้าปากคอย ดูเรื่องดิ้นก็เถอะนะก็หิวโถ ตดมั่งอ่ะ
ยัง โอ้ระวังคอระวัง
จ๋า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 
ระวังคอครับ
ตะแคงก็ไม่ได้ไม่แค่เจ็บเลยอ่ะ มันก็จะ6 โมงแล้วลูกเดี๋ยวเขาก็ให้
โอ้
เมื่อไรจะหายเจ็บ เอาผ้ามาลงเสื้อแม่สักหน่อย
โอ้ยอะไรนะ
กันเวลาเขา เอาผ้าอ้อมมาลอง
เก้าเลยใช่ไหม
เก้าเลย
มองตามองตา
มองตาลืมตา เพราะว่าลมมันจะเข้าท้องลูก เข้าท้องอืดก็จะงอแง
ชันคอด้วย
ชันคอดิ จะตั้งจะชันแล้วพี่แบงก์ก็ต้องระวังอ่ะ เกิดมาวันเดียวจะมาตะชันคอ ยังไม่ถึง24 ชั่วโมง
คอแข็งแล้ว หาว
เดี๋ยวเขาเอานมมาให้นะ เดี๋ยวเขาเอานมมาให้นะ ถามเขาว่าให้ละเอียดนะแบงค์เขานมให้ทุกกี่ชั่วโมง แม่ถามไปแล้วรอบหนึ่ง
ทำไมจำไม่ได้เหรอ
แม่ไม่มั่นใจ เพราะบ้านไม่ได้ยินว่า2 3เพราะนี่ดารินเขาลงมาตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแม่จะถามให้ ถามอีกรอบ นั่นน่ะชันเห็นไหมเห็นไหม
คอแข็งคอแข็ง
นี่นะ
คอแข็งเชียว
ไม่เดี๋ยวกินนมเดี๋ยวกินนมโอ้ย
เก่งไหมล่ะ นี่น้ำโอ้ย
เอามาฝั่งนี้มาเมื่อย
เมื่อยแม่เมื่อยแล้ว
ฝั่งนี้ลูกคนเดียวคนเดียวเอาผ้าอ้อมมาลงตรงนี้ หันไปทางนี้หันไป ไม่เอาหัน แบงค์ประคองลูกหันไปทางโน้น โยได้ถ่ายบ่เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นไม่มี1 2 3กำลังกินนม
วิดีโออยู่เหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะดูไม่ได้อะไรเลยก็ไม่รู้ไม่เห็น
หรือเปล่า
กำลังกระตุ้นนมแม่ ดารินกำลังกระตุ้นนมแม่
ใช่ ต้องกินให้หมดประมาณ
ต้องหมดเพราะว่ามัน
แก้วอันเนี้ยแก้วเป็กอะ
แก้ว ยังเลย
ครึ่งเดียวเอง
ยังไปไหนเลย แค่ฉีดเข้าปากลูกโดยตรงนะ
นมครับ น้องหมูอ้วน
มือพ่อกับแม่บังหน้าลูกหมด
ขาวไหมขาวดู
ขาวจั๊ว
จั๊ว หมดแล้ว
กิจกรรม
น่าจะอยู่กับการให้นมลูกแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงต่อยก
ต่อครั้ง
อันนี้ ลูกหลุดจากเต้าแล้ว แล้วก็ขยับ
เอาหัวลูกขึ้น จริงๆตรงนั้นน่าจะมีผ้ารองนะ ไม่แย่เข้าไปในปากลูกนะ
ดูดเก่ง เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยท่า
เป็นแล้วน่ะเขาหิวจน
ต่อไปก็เหลือแค่พ่อเช็ดขี้ เอาเกิดแก้วไม่ดูน้องแล้วเหรอ
แดงลูกสาวแม่
ทำไมอ่ะ เบบี้ร้องเหรอ
อย่าร้องเลย
ดู มาเยี่ยมหรือมาเล่นครับเนี่ย ไหนลองคุยกับน้องกันสิ
สรุปชื่อ
เรียกชื่อเล่นไปน้องดารินน้องดารินน้องดารินตอนเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ดารินนี่
ชื่อจริงชื่ออะไร ว่าพ่ออยู่เพราะว่าเขาเกิดวันจันทร์เขาไม่ให้ใช้มีสระ
ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะครับ เพิ่งให้นมลูกแล้วก็เช็ดอึไป สาวน้อยแอบลืมตาตลอดเวลา ไหม ห่อตัวเรียบร้อย ให้นมไปนมแม่ยังไม่ค่อยไหลเยอะ ก็จะต้องกระตุ้นด้วยนมที่โรงพยาบาลให้มา เป็นสายสลิง แย่เข้าไปที่มุมปากพร้อมกับให้งับเต้า ไปกระตุ้น ที่โรงพยาบาลสมเด็จนะ นี่ อันนี้นมวิธีอุ่นนมของผมนะ ต้มน้ำให้เดือดไว้ แล้วก็บีบน้ำร้อน ลงไปแล้วก็เอาแก้วนมเนี่ย สวมเข้าไปมันก็จะอุ่นๆแล้วก็เอามาบีบ เพื่อกระตุ้นให้นมจริงแม่มันออกนะตอนนี้ลูกจะร้องแล้วลูกจะร้องลูกจะ ร้องหลอก เด็กมีอยู่ไม่กี่อย่างนะ หนึ่ง ไม่ฉี่หรืออึก็จะร้อง สองหิว มีอะไรอีก หลักๆก็จะมีแค่นี้สาม เลอ อึดอัดตัวอะไรเงี้ยก็เอามา ไล่ลม เราก็นอนดีกว่าบ๊ายบาย
มากเลยแม่รักหนูมากเลย
<laughs>
มันตั้งแต่นนเขานอนน่ะนอนเอาปลุกมากิน
ดูเท้าลูกผมนะฮะ นิ้วยาวมาก ดูสิ
จะนอนอย่างเดียวเลย แม่รักหนูแม่รักหนู
คอแข็งแล้วด้วยคอแข็งอ้าวผิวแดง
แม่รักหนูกินนมไหม กินนมไหม
เมื่อกี้หมดไปตะลิ่งแล้วอะ
ไปเซลิง เดี๋ยวเข้าเต้าก็น่าจะกินอีก
เลยเลยจ้ะ เอออย่างนี้ค่อยมีแหงนะเห็นแล้วก็แม่ก็ท้อเลย
เข้าเต้าเลย มา อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะในการ ป้อนนมลูก อันนี้เป็นเทคนิคนะครับผมในการป้อนนมลูกของเด็กที่มีปัญหา ติดหลับนะ หลับจนแบบไม่ทานอะไรเลย
ไม่กินนมเลยนี่
หลับแบบกินนมไม่อิ่ม เรียกหิวนมหลายครั้งมากินก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ วิธีการก็คือให้เราใช้นิ้วเนี่ยลูบเบาๆ เป็นลักษณะกดเบาๆฮะลูบไปเลยที่ฝ่าเท้า
อย่ากดเขาเยอะนะพี่แบงค์
ห้ามกดแรงนะฮะ
เพราะฝ่าเท้ามันจุดรวมหมดทุกอย่างนะ
ใช่ แล้วเด็กกินนมเลย กินเยอะด้วย
แต่ตอนนี้ไม่กิน
พอก่อนพี่แบงค์ฝ่าเท้าก็ดู
เอามาแล้วนี่
นี่เห็นไหม
จุดทุกอย่าง
สุดยอดไหม
ค่อยลูบเนาะ
รูป อ๋อ นี่ลูกใครมีปัญหา ลูกติดหลับไม่ยอมทานนมนะฮะ
ใช่ มันต้มนะแต่ตอนเขาเต้าไม่เป็นไร
นี่ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผม ลูบเบาๆที่ฝ่าเท้า อาจจะประกอบกับการยกแข้งยกขาเขาเนี่ยอะไรเงี้ย เพื่อกระตุ้นให้เขา
ตื่น
ตื่นตลอดเวลา จับสัมผัสตัวเขาเนี่ยมือเย็นๆของเราเนี่ยสัมผัสเขาได้เลย หรือบางทีเราอาจจะหาสำลีฮะชุบน้ำอุ่น แล้วก็บีบให้หมาดมาเช็ดที่ตาเขาได้นะฮะ เพื่อทำให้เขาตื่นได้เหมือนกัน ลองใช้กันดูนะครับ แต่ที่ผมใช้เราได้ผลจริงๆนี่ลูบเท้า นี่ครั้งแรกของผมเลย กินนมจริงจังมาก โอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้เด็กน้อยมาทำสปานะคะ สปาแช่น้ำลงสบายตัวไหมลูก สบายตัวเหรอลูก สบายไหมลูก โอ้โห ถึงว่าผิวพรรณใส เนียนใส